ไม่สบายจะร้องเพลงได้อย่างไรครูเดียมมีคำตอบให้ครับ
มาพบกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านแรกค่ะ อาจารย์วศินทร์วรรณพัฒน์สิริค่ะ หรือครูเดียมค่ะ
นี่ครูเดียมครับครูเดีย
ครูเดียมเนี่ยเคยเป็น
ม
Voice Teacher นะคะที่สถาบัน เค บี เอ็น Music Academy ค่ะ ท่านมีผลงานร้องเพลงประกอบรายการทีวีหลายรายการปัจจุบันท่านเป็นเจ้าของ
ครับ
D-Voice Studio สอนร้องเพลงอยู่ค่ะ
สุดยอดครับ
คุณครูเป็น Voice Teacher ที่สถาบัน เค พี เอ็น Music Academy นะคะแล้วก็
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ D-Voice Studio อยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัฒน์ศิรินะครับเดี๋ยวเราไปดูคำถามจากทางบ้านกันเลยนะครับคำถามจากทางบ้านวันนี้นะครับมาจากน้องวายุนะครับอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะครับถามครูเดียมว่าผมตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สบายและวันนี้เป็นวันสำคัญที่ผมจะต้องไปร้องเพลงโชว์ในงานทำยังไงดีครับครูเดียมเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับน้องวายุนะครับโดยปกติแล้วนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สบายหรือว่าป่วยคออักเสบเนี่ยคงต้องพักเสียงหรือว่าไปหาหมอใช่ไหมล่ะครับเพื่อให้เราหายป่วยก่อนซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับแต่บางครั้งเราก็อาจมีความจำเป็นที่ต้องไปร้องเพลงเช่นพรุ่งนี้ต้องไปประกวดใช่ไหมครับพรุ่งนี้มีงานที่ต้องโชว์ร้องเพลงหรือว่าชาวยูทูบเบอร์ต้องมีการอัดเสียงหรือว่าศิลปินเนี่ยต้องไปอัดเสียงเพื่อร้องเพลงอัดอัลบั้มก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะครับวันนี้นะครับครูเดียมมีแบบฝึกหัดดีๆนะครับสำหรับทุกท่านที่มีอาการป่วยและจำเป็นต้องใช้เสียงไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าการพูดนะครับมาแนะนำกันนะครับจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยนะครับเทคนิคแรกนะครับมีชื่อว่าการทำ vocal fry นะครับลักษณะของการทำ vocal fry เนี่ยจะคล้ายๆกับเราเล่นเสียงน้ำลายในลำคอนะครับครูเดียมลองสาธิตให้ดูนะครับเช่นครูเดียมบอกว่าเอ่อเอ่อเอ่อเพื่อนๆทำได้ไหมครับสามสี่มาเอ่อเอ่อเก่งมากครับเอ่อสำหรับใครที่ยังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการว่าทำได้อย่างไรไปชมกันเลยนะครับ step แรกนะครับให้ทุกท่านเนี่ยพูดคำว่าเออนะครับเออนะครับทุกท่านทำได้ไหมครับสามสี่มาเออเออเออ step ที่สองนะครับให้เราพูดคำว่าเออแต่ให้ลดความดังลงลด volume ลงนะครับลักษณะเสียงจะเป็นแบบนี้ครับเช่นคุณเดียบอกว่าเออเบาๆนะครับเออลักษณะของเสียงเนี่ยจะอยู่แค่ในลำคอนะครับเอ่อทำได้ไหมครับสามสี่มาเออเอ เอ่อ ทีนี้นะครับครูเดียมนะครับทำแบบฝึกหัดเป็นสเกลไว้ให้นะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้วอร์มเสียงแบบ vocal fry นะครับจะสนุกอย่างไรเนี่ยลองไปชมกันเลยนะครับ ครูเดียมจะลองสาธิตตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับโดยกลุ่มตัวโน้ตเนี่ยครูเดียมจะใช้สามตัวด้วยกันนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ที่ครูเดียมบอกว่า เออ เออ เออพอรวมกันสามโน้ตนะครับ เออ เออ เออสามสี่อ้าว เออ เออ เออทำได้ไหมครับสามสี่ทุกคนมา สามครั้งสามครั้ง อ้าว สองครั้งครับ สุดท้ายมา อ้าว ทีนี้ทำพร้อมกันนะครับคุณจะเล่นเป็นสเกลเป็นชุดไว้ให้นะครับ คุณเดนจะเพิ่มระดับความยากเป็นห้าสเกลนะครับไปฝึกกันเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านก็จะมีแบบฝึกหัดไว้วอร์มเสียงในตอนไม่สบาย พร้อมที่จะขึ้นเวทีได้อย่างมั่นใจแล้วล่ะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับควรรักษาสุขภาพของตนเองให้มีความแข็งแรงด้วยล่ะครับ ทันทีที่คุณมีสุขภาพดีนะครับไม่ใช่เพียงแค่แต่ร้องเพลงดีอย่างเดียวนะครับคุณยังมีชีวิตที่ดีด้วยล่ะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ที่ dvoicethailand at gmail dot com นะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุย Facebook กับคุณเดนที่ D-Voice Studio นะครับหรือว่าท่านใดนะครับสนใจเรียนคอร์สออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบตัวต่อตัวนะครับหรือว่ารูปแบบวิดีโอนะครับก็สามารถดูข้อมูลได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าสูญเสียความมั่นใจถ้ามีใครมาบอกคุณร้องเพลงไม่ดีนะครับและไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราได้ลงมือทำนะครับสำหรับวันนี้ผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัสสิริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ